มวยไทยก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าของประเทศ
ใช่ต้องเรียกว่าประเทศไทยเลยเพราะว่า
นะครับ ใช่ครับ การที่เราเราได้หันไปไปศึกษาทางด้านศิลปะประจำชาติของเราเนี่ยก็เพราะว่าสิ่งแรกเลยก็คือว่าเรามองเห็นว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทย
ครับ ครับ
เราเกิดมาเป็นคนไทยแล้วศิลปะประจำชาติของเราต้องต้องได้เรียนรู้
แล้วต้องมีผู้สืบต่อสืบสานต่อแล้วดรต่อศักดิ์นี่ก็เป็นผู้ที่สืบสานต่อแล้วก็ทำด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่มาตลอดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรมทางการศึกษามวยไทยท่านดรต่อศักดิ์ก็เป็นประธานศูนย์อยู่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหตะกี้แรงบันดาลใจที่ว่าเป็นงานของประเทศแล้วศึกษาขนาดไหนดรต่อศักดิ์ศึกษามวยไทยขนาดไหน
คือคือถ้ากล่าวถึงศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรมทางการศึกษามวยไทยนะครับ
ครับ
จริงๆศูนย์นี้จะอยู่ภายใต้ในส่วนของหน่วยงานก็คือภาควิชาพละศึกษาและกีฬา
อ๋อของ
ของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์
เกษตรกำแพงแสนอืม
ใช่ครับ นั้นสิ่งที่เราเรามีจุดเริ่มต้นของการทำศูนย์นี้ก็คือว่าเราเราทำแตกต่างจากค่ายมวย
อืม
ศูนย์นี้จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วจะเป็นแหล่งที่รวบรวมองค์ความรู้ของมวยไทย
ครับ
ตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่แรกเหง้าของมันจนถึงปัจจุบัน
โอ้โห
นะครับ อย่างที่สองที่เป็นจุดเริ่มต้นอีกอันนึงก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งมหาวิทยาลัยวิจัย
ครับ
ฉะนั้นภารกิจหนึ่งของอาจารย์นั่นคือการศึกษาวิจัย
อื
ฉะนั้นศิลปะมวยไทยเนี่ยยังมีองค์ความรู้อีกหลายอย่างที่เราสามารถค้นหาและค้นคว้าผ่านกระบวนการวิจัยได้
ม อืม
รวมถึงการสร้างนวัตกรรม
ครับ
ซึ่งคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือเป็นเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีภารกิจเลยในการผลิตบัณฑิต
ครับ
ฉะนั้นการผลิตบัณฑิตเนี่ยจะเก่งได้บัณฑิตบัณฑิตต้องสามารถสร้างนวัตกรรมทางการเรียนการสอนได้
อืม
ฉะนั้น
ครับ
มวยไทยก็ถือเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะต่อยอดได้
ครับ
นะถ้าในอนาคต
ถ้าพูดถึงมวยไทยคนมักจะนึกถึงมวยที่ในอดีตคาดเชือกอะไรพวกนี้มันแตกต่างยังไงกับคำว่ามวยไทย
มวยเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อย่างเวทีราชดำเนินนี่ก็มวย
ภาษาของมัน ใช่
ลุมพินีนี่ก็มวยอ้อมน้อยนี่ก็มวย
ใช่ครับ ใช่แต่มิติของมวยเนี่ยมันมันจะมีอยู่หลายมิติมิติของมวยในนั้นเนี่ยก็จะเป็นมิติของมวยอาชีพที่มีการแข่งขันบนเวที
ครับ อ๋อ ครับ
มีกติกามีการตัดสินที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน
การตัดสิน อ่า ครับ
นะครับก็คือมีกรรมการผู้ให้คะแนน
อืม
นะครับมีผู้ชม
อืม
มีเซียนมวยมีองค์ประกอบต่างๆที่ที่เป็นมวยอาชีพ
ครับ ฮะ
นะครับแต่ก็มีอีกมิติหลายๆมิติที่เป็นของมวยไทย
อย่าง มวยโอลิมปิกมวยเอเชียนเกมมวยซีเกมมวยแห่งชาติ
ใช่ ครับตอนนี้ก็เข้าไปเอ่อเข้าไปสู่ซีเกมแล้วก็แนวโน้มในอนาคตก็จะเป็นโอลิมปิก
ครับ
นะครับซึ่งก็จะมีมิติของการแข่งขันแต่มิติอีกอีกหลายอย่างของมวยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่หลายๆท่านก็น่าจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของ
อือฮึ ครับ
มิติของมวยที่เป็นมวยไทยอนุรักษ์
อืม
ซึ่งในอดีตเนี่ยเรามีเรามีตำรามวยเรามีท่าทางในการต่อสู้ของมวยไทยเนี่ยหลายท่าทางที่สวยงาม
ที่อาจารย์พูดท่านี้มีท่าที่ห่างหายหรือว่าลืมเลือนไปแล้วด้วยก็มี
ใช่
ผมผมได้ติดตามอาจารย์ในงานวิจัยอาจารย์บอกมีสามสิบเก้าท่า แม่ไม้มวยไทย มีท่าไหนที่ท่านผู้ชมไม่คุ้นหรือว่าไม่ค่อยได้ยินบ้าง
ครับอยากอยากจะเกริ่นให้ฟังก่อนนี้ครับว่ารูปแบบการแข่งขันมวยไทยเชิงอนุรักษ์ที่เราทำผ่านกระบวนการวิจัยเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วท่ามวยไทยในอดีตหรือท่ามวยไทยโบราณในอดีตเนี่ยมันมีอยู่หลายร้อยท่ามาก
อืม อืม
ซึ่งจะมีทั้งท่าในเรื่องเชิงมวยกลมวย
อ๋อ ครับ อืม
ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอมันอยู่มันอยู่เยอะแล้วการที่เราจะมาใช้ในปัจจุบันนี้เนี่ย เราไม่สามารถนำมาใช้ได้หมด
โอ้โห
เหตุผลเพราะอะไรหนึ่งเรื่องจากกติกาการแข่งขันที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะครับสอง เรื่องของระยะเวลาที่มันผ่านมาการถ่ายทอดจากคนจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย
อืม รุ่นสู่รุ่นอ่าฮะ
บางครั้งตรงนี้มันหายไป
อ๋อ
ฉะนั้นท่าทางที่เป็นแม่ไม้ที่มีความสวยงามแล้วบางครั้งมันไม่สามารถแข่งขันบนเวทีได้
ครับ ครับ
อาจจะเกิดจากกติกาหรืออาจจะเกิดความสามารถของนักกีฬาที่ไม่สามารถแสดง
ไม่ถึง อ่าฮะ
ท่าทางนั้นบนเวทีได้
โอ้โห
และอีกอันหนึ่งที่มีผลที่เกี่ยวข้องก็คือการให้คะแนนที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าในบางครั้ง การให้คะแนนของมวยอาชีพเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของความความแข็งแรง
อืม
นะครับความแม่นยำในการออกอาวุธ
ครับ
นะครับ บางครั้งนักมวยก็จะเน้นเรื่องของการออกหมัด การเตะการเข่าการศอกเป็นหลัก
ครับ
นั้นท่าต่างๆที่มีอดีตเนี่ยมันก็จะ เลือนหายไปนะครับ
ในที่ผ่านมาท่านผู้ชมอาจจะเคยคุ้นตาเมื่อต้นต้นปีกับงาน Amazing
มวยไทย
มวยไทยที่ท่านดรต่อศักดิ์ได้นำงานวิจัยเข้าไปผสานกับ เรียลิตี้มวยตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ในรายการที่เป็น Amazing Muay Thai Champion เนี่ยนะครับสิ่งที่ สิ่งที่ที่พูดคุยกับทาง ทางบริษัท เอ เอ็ม ที แปดแปด กรุ๊ปจำกัดนะครับก็ได้คุยกันแล้วก็เรามองเรามองจุดเดียวกันก็คือว่า เราอยากเห็นเยาวชนของชาติเนี่ย
ครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ แม่ไม้ลูกไม้เชิงมวยแล้วก็กลมวยที่มันหายไป
ครับ
ซึ่งการแข่งขันรูปแบบแบบนี้เราใช้ว่ารูปแบบแข่งขันมวยไทยเชิงอนุรักษ์
อืม
นั้นหมายความว่ามันมีรูปแบบหนึ่งที่เราอยากจะเห็นเยาวชนของชาติเนี่ย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่ไม้ลูกไม้
ครับ
ที่มันเป็นท่าที่สวยงามแล้วมันสามารถที่จะใช้ในการแข่งขันได้จริง
อืม ครับ
ซึ่งเรามาทำแล้วก็ปรับวิธีการให้คะแนนปรับวิธีการแข่งขันจากที่แข่งขันห้ายกเหลือการแข่งขันแค่สามยก
ครับ
แข่งขันสามยกก็คือเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยได้สามารถออกอาวุธได้มากยิ่งขึ้น
อือฮึ
นะครับท่าทางในการออกอาวุธให้เป็นท่าของการให้คะแนนต่างๆมีท่าห้าคะแนนสามคะแนนหนึ่งคะแนนซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นต้องบอกงี้ครับว่าเยาวชนของเราเนี่ย
อืม
รู้ท่ามวยพวกนี้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
รู้เพิ่มมากขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาก็คือ เราทำเราทำเราทำการแข่งขันเราทำให้รู้ว่า นักมวยที่จะทำท่าแม่ไม้พวกนี้ได้เนี่ย ต้องมีความสามารถที่สูง
โอ
เพราะว่า
้
มันเป็นท่าชั้นสูง
ครับ
มันไม่ได้เป็นการออกหมัดเตะเข่าและศอกปกติมันมีท่าการกระโดดขึ้นมันมีท่าที่ต้องใช้กลยุทธ์เข้าไป
โดยปกติ อ๋อ
กระทำถึงจะสามารถปฏิบัติได้
ครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรมทางการศึกษาของมวยไทยโดยเฉพาะ
ครับ
มวยไทยให้อะไรกับท่านดรต่อศักดิ์มั้ง
มวยไทยให้ให้ชีวิต เพราะทุกวันนี้ ผมอยู่กับมวยไทยทุกวัน
ใช่อาจารย์อยู่ทั้งชีวิตเลยนะ
ทั้งวันผมผมอยู่ทุกวันที่ผมอยู่กับมวยไทยหมายความว่าหลังจากที่ผมสอนในภารกิจต่างๆแล้วตอนเย็นๆเนี่ยผมจะขึ้นมาที่ศูนย์นี้
ครับ
ขึ้นมาที่ศูนย์นี้เพราะว่าผมมีเยาวชนมีเด็ก
อืม ครับ
รอผมอยู่ที่นี่
สอนด้วย
ผมจะขึ้นมาสอนที่นี่
อ๋อ
นะครับในช่วงเย็นจะขึ้นมาสอนก็มีทั้งเยาวชนที่อยู่ในรอบข้างมีทั้งนิสิตของมหาวิทยาลัยนะครับประชาชน
ครับ ครับ แล้วก็ บุตรหลานของอาจารย์อีก
ใช่ผู้สูงอายุ
เอ้า
ขึ้นมาเพื่อที่จะมาออกกำลังกายเพื่อที่มาเรียนรู้ศิลปะมวยไทยอีกมิติหนึ่งคือการออกกำลังกาย
ด้วย ครับโอ้โหฟังแล้วน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามครับแต่ว่านี่เป็นเพียงปฐมบทของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ต่อศักดิ์แก้วจรัสวิไลกับกีฬามวยไทยที่ท่านได้ไปขุดเจาะแล้วก็นำมาเผยแพร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันการเผยแพร่ของท่านไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียนหรือว่าอยู่แต่เวทีมวยท่านกระจายสู่สังคมผ่านโซเชียลผ่านสิ่งต่างๆแล้วก็อย่างที่มณฑลยูนาน หลายๆคณะได้มาเยี่ยมเยียนมาดูงานเขามาดูอะไรกันบ้างเขาได้ศึกษาอะไรกันบ้างอยากให้ท่านดรต่อศักดิ์ได้ฝากถึงผู้ที่สนใจอยากจะมาใช้บริการที่ศูนย์ศิลปะและนวัตกรรมทางการศึกษาของมวยไทยรวมถึงสิ่งที่เขาจะได้ใช้บริการที่ศูนย์นี้บ้างครับ
ครับ คือ ศูนย์นี้เนี่ยนะครับเราเราตั้งขึ้นจริงๆก็คือเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยฉะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้ศิลปะมวยไทยอยากออกกำลังกายอยากมาดูองค์ความรู้ต่างๆเชิญได้เลยครับที่ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรมทางการศึกษามวยไทยนะครับของภาควิชาพละศึกษาและกีฬา
ครับ
คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์นะครับและสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือว่าการที่เราจะอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยอย่างยั่งยืนเนี่ย ก็คือการที่ทำให้ เด็กหรือเยาวชนของชาติได้เรียนมวยไทยมากที่สุด
ครับ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการนำมวยไทย เข้าไปอยู่ในสถานศึกษา เพราะการเรียนมวยไทยจริงๆแล้วมันมีหลักสูตรที่เรียนแล้วไม่ได้เกิดการบาดเจ็บ
อืม
มันทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้
ครับ ครับ
เกิดชีวิต เกิดวัฒนธรรมอันดีงามที่มันปลูกฝังผ่านกระบวนการของกีฬามวยไทย
อืม ครับ
ถึงต้องฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับนำกีฬามวยไทยเข้าสู่โรงเรียนสู่สถานศึกษา
สุดยอดครับ